สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม ก๋วยเตี๋ยว Channel อีกแล้ว โอเค เราจะ ให้เพื่อนเราลงก่อนนะ อ้าวโอเค งั้นเราลงก่อนแล้วกัน ต้องรอเวลาอีก โอเค มาละ เดี๋ยวเราวางก่อนนะ ไม่ โอเค วาง อ้าว แล้วทำไมไม่บอกล่ะว่าวางตัวไปแล้ว โอ้ โอเค ช่างมันเถอะ ยังไงตัวของเราก็ carry ช่วงต้นได้แหละ ไม่ต้องห่วง โอเค มีเงินสองร้อยแล้วก็วางซานต้าเลย แล้วเองไม่วางซานต้าเหรอ อ๋อ ได้เลย เดี๋ยวค่อยวางก็ได้ โอเค วางแล้วใช่ไหม เฮ้ย อย่าหลุดนะเว้ย เดี๋ยวมันหลุด เอาไม่รอดแน่ โอเค พวกนี้เลือดสองร้อยสามเอง อ่อนว่ะ อ้าว แล้วเดินมาดูทำไม โอเคกู skip ไปเลย อัปเกรดไป แล้วก็รอเงิน อัปเกรดซานต้าด้วย อ๋อ เดี๋ยวค่อยอัปเกรดใช่ไหม โอเค อืม โอเค อันนี้แค่สามร้อย อันนี้ก็เอาอยู่แหละ ยังไงก็เอาอยู่ เพราะนี่จะเพิ่ง wave ที่สามเอง แล้วเพื่อนก็วางซานต้าเพิ่ม โอเค แล้วก็วางซานต้าเพิ่มอีกสองสองตัว โอเค wave สี่แล้ว ดูซิว่าเราจะเอาอยู่ถึงกี่ wave แล้วจะผ่านหรือเปล่า เฮ้ย ตัวเพื่อนเดินมาถึงละ ชน ไม่ตายเว้ย เฮ้ย อึดจังวะ โอเคมีห้าร้อยแล้ว อัปเกรด โอเค โอ้ เพื่อนวางฟอร์ดีเจแล้ว จริงเหรอ ไม่เชื่อหรอก ตัวของเราโหดกว่าเยอะ อัปเกรดก็น้อย ของเองใช้เวลาอัปเกรดเยอะ โอเค วางเลเซอร์กันเลย อย่า stun ฉันนะ ไม่เป็นไรตัวนี้กัน stun ได้ อ่ะ ดีหน้าจอสลับนิดนึง อืม wave หกแล้ว อืม ง่าย แค่ wave หกเอง เดี๋ยวก็ไม่รอดหรอก ถ้า wave หลังๆอ่ะ งั้นเดี๋ยวไปเจอกัน wave ยี่สิบเลย ฮ่ามาถึง wave ยี่สิบละ โอ้ ดีเจหลับเพื่อนกำลังโกดแล้ว ใช่ไหมเพื่อน ตัวของนายเก่งมากเลย เนอะทำเป็นอวดเก่ง ไม่ได้เก่งมากหรอก เฮ้ย นี่ก็เพิ่งแค่ wave ยี่สิบเอง เดี๋ยว wave หลังๆ ถึง wave ห้าสิบก็จะรู้ โอเค เรามีเงินพันห้าแล้วก็รอต่อไปเรื่อยๆ วักข้ามมาสองตัวก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะยังไง เราก็เก่งอยู่แล้ว ใช่ไหม ใช่แล้วพวกเราคือคู่หูแบดบอย เราก็จะวาง ฟอร์ดีเจไป วางบึบอัปเกรด โอเค อัปเกรดไปเลย เหลืออีกหนึ่งขั้น เราก็เก็บอีกไม่เท่าไหร่หรอก แล้ว มันอีกเลเวลหนึ่งมันใช้สามพันห้าแล้วมีสองพันเอง อืม แล้ว ยังมีตรงโกงไหมหรือว่ามีของจะให้ไหม โหขี้งกว่ะ มีก็ไม่ให้ ไม่แบ่งปันได้แต่ครั้งหลังไม่แบ่งปันบ้างเลย ก็วางเลเซอร์ไปก่อน โอเค หัวค่ำสองตัวคงไม่เป็นไรหรอก ตอนเนี้ยวงกว้างมาก อ่าโดน stun อีกแล้ว หลับไป มันก็ตื่นแล้ว โอเค อัปเกรดลาด โอเค งั้นขายทิ้งเลยแล้วกัน แล้วก็ ไออัปเกรดซานต้าสามตัว อีกตอนนี้รอเงิน โอเค อัปเกรดไปเลย โอ้ย ไหวอยู่แล้ว แค่ฟอสดีเจสามตัวมันยังหลุดไปไม่ได้เลย อ่อนจะตาย wave นี่ก็ wave ยี่สามละ โอเคยี่สี่ครับ ก็วางดีดีเจเพิ่มดีไหมโอเค อัปเกรดซานต้าก่อนดีกว่า สองตัว อีกตัวนึงก็รอ ไอ mutant สองจุดศูนย์มาแล้วก็ไอ หนวดปลาหมึกยักษ์มา อันนี้ต้องโดน stun แน่ stun ทั้งสี่ stun เลย อ่ะ stun จริงด้วย โอเค เฮ้ย ไม่หลุดหรอกแค่นี้ชิวๆโอเค อัปเกรด for ดี เจ ให้มันตันไปเลย rocket เหรอ ไม่ขนามือหรอก ใช่ไหมอ๋อ อย่างนี้ก็ชิลเลย วางดีเจตรงมุมเพิ่มเลย เฮ้ย ก็ต้องมีไว้ใช้ดิ ของดีจะปล่อยเอาไว้ได้ไง ไม่เข้าใจจริงๆ ก็รออัปเกรดให้ตันเลยเฮ้ยเมื่อกี้เลขสวยมาก โอเค มันเอาไอเพลงปินผ่าน wave ยี่สิบเจ็ดละ ก็มีสี่พัน เพื่อนวางดีเจเพิ่มตรงนี้แล้วแล้วก็อัปเกรด งั้นเราก็วางข้างๆเพื่อนเลย อืม อัปเกรดให้ตัน โอเคตันละ ตอนนี้ก็กลายเป็นกองทัพดีเจ และบูมจัดการมันเลย อ้าวก็ไม่จำเป็นเสมอไปนะเว้ย ก็มันเนี่ย ก็เองวางดีเจเยอะเกินไปอ่ะ เฮ้ยโอเคก็รอ ตอนนี้ก็ wave สามสิบเรียบร้อย ดีไอซานต้าทีวีก็ max ไปแล้วหนึ่งตัว ก็วูบอสมาเต็มเลย แค่นี้ก็ชิวๆโกของนายก็แรงดีวางดีเจเพิ่มตรงนี้ แต่วงมันน้อย แต่ข้างหลังมันจะกินวงเยอะหน่อย มันเสียประโยชน์ตรงที่แบบยืดออกไปข้างนอกอะแต่ตรงนี้ก็วางไม่ได้ทำไมวางไม่ได้วะ วางเองก็วางไม่ได้ มันเปลืองพื้นที่ไหมโกดของนายก็แรงเกิน อืม โอเค ก็แค่นี้ก็ดีละ อ้าว เป็นเลิกเออแล้วเหรอวะ เป็นโรคเออตั้งแต่เมื่อไหร่วะ อืม วางไว้ได้แค่สิบตัว มันไม่คุ้มค่าเลย ดี เจ Speaker ไปหาจากไหนวะ เต็มพอเหรอ บอส toilet ออกมาเยอะเกินกราสิตด้วยใจแอน ตัวบิ๊กเบิ้มพี่เบิ้มของเรา จัดการเอาอยู่หรือเปล่า เจโค้ดของนายก็วางเยอะดี ดีเจก็วางเพิ่มไม่ได้แล้วด้วย มัน จะวางยังไงให้มันวางได้เนี่ย เออ อืม มันก็จริงนะ อืม โอเค งั้นไม่ต้องวางแล้วกัน หาที่วางตรงอื่นก็ได้ ก็ มา ยืนแอคกัน โอเค ฮะ เชดโด เอาเรื่องจัดเลย ไอ้เพื่อนรัก ศูนย์สามเก้าละ อีกสิบเอ็ด อีก ยี่สิบเอ็ดเว็บเอง วางได้แค่ เมื่อกี้ก็ลบซานต้าออกไปหนึ่งตัวแล้วใช่ไหม ก็ เราก็จะ ดีเจก็วางเพิ่มไม่ได้ละ ที่มันก็เต็ม วางตรงนู้นก็กินที่ วางอัปเกรดไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก งั้นก็ โอเค งั้นเราก็ต้อง โอเค งั้นก็สี่สิบอะ ก็วางเลเซอร์ดีไหมนะ ก็เดี๋ยวก็ต้องวางแล้วมั้ง เพราะมันอาจจะจำเป็น แต่ตอนนี้ ดีเจคงไม่ต้องวางแล้วแหละ วางตรงไหนก็ไม่ได้ ถึงแม้ damage จะน้อยแต่ว่า cooldown แรงนะ โอเค เงินก็แปดหมื่น วางก็ได้เก้าตัว อืมจะเอาไปวางอะไรเพิ่ม อ๋อ วางเลเซอร์ไง นะ วางไปเลย อัปเกรด แล้วก็สลับกันไป เลเซอร์ Cameraman ครับกัน เลเซอร์กัน ก็วางสลับกันไปเลย เพราะเรามีเงินตั้งแปดหมื่น เราก็ วาง อัปเกรด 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 อ้าว ก็วางช่วยทำ damage ไง ไม่เข้าใจเหรอ วางเพิ่มดีกว่า วางไว้ตรงไหนดี ก็หาที่วาง โอเค งั้นก็วางไว้ตรงมุมตรงนั้นดีกว่า เล็งไว้ละ เล็งไว้นานละ โอเค ก็ ไปดูลบซันต้าออกหนึ่งตัว เอาเพื่อนลบออกไปแล้วเหรอ โอเค แอเพนมาก็หลุดไปไม่ได้ วางอันนี้เพิ่ม โอเค อัพให้ตัน แล้วก็ แก๊งเลเซอร์ เออ มันก็จริง เพราะมันมีแต่เลเซอร์ แล้วก็เป็นเลเซอร์ฟ้าด้วยนะประเด็น และมีแต่เลเซอร์ฟ้า และก็มีแต่สีฟ้า ขนาดเลเซอร์เป็นสีฟ้า และขนาดฟอนต์เกมเป็นสีฟ้า ลบทิ้งออกตัวหนึ่งแล้วกัน เพื่อนบอกให้ลบทิ้งอ่ะ จะลบไปทำไมนะ อยากรู้จริงๆ ลบออกตัวหนึ่ง เอาไปวางตรงนี้ก่อนตรงตัว ไม่คุ้มที่อ่ะตรงเบี้ยวเนี่ย ไม่ใช่ดิต้องใช้ตัว เออตัวนี้แล้วก็เบี้ยวเบี้ยวนิดนึงเออ อัปเกรดให้ตัน โอเค ลบออกก็ได้ ลบตรงไหนอะ ฮะ ตรงที่เองยืนเหรอได้ โอเค มา ลบซันต้าออกก่อนละสักหนึ่งตัวเพราะแบบสี่แปดละ แล้วก็วางตัวนี้เพิ่มหนึ่งตัวแล้วก็ลบตัว ตรงนี้ออก ตรง อยู่ไหนแล้ว ตัวที่วางตัวแรกก็ตัวนี้ลบออก วางตัวนี้เพิ่ม นี่ถึงไม่จะลบออกก็วางเพิ่มได้ โอเคโอ้เพื่อนวางตัวบัฟแล้ว ช่วยบัฟได้ดีแน่ นี่ไงมีตัวมีบวกสิบห้า damage ละ อืมก็แรงอยู่นะ ใช่ ใช่มันก็แรงจริงแหละ แล้วตอนนี้ก็ wave สุดท้ายแล้วด้วย เฮ้ยอย่าหลุดนะ ยู เอฟ โอ โอเค wave สุดท้าย ไม่ต้องระเบิดไม่ต้องระเบิด เฮ้ยมิวมาเยอะจังวะ ก็ใช้เวลาไปแค่สิบเจ็ดนาที ไอจีเหลี่ยม สามจุดศูนย์ มาแล้ว แต่เลือดก็หายเป็นน้ำ เพราะมัน อ่อนยังไงล่ะใช่ไหมเพื่อน โอเค เออมันก็จริงเลยแต่ตัดซะ เย่ได้สี่ร้อยแปดสิบบาท ชิวชิว โอเค เจอกันล็อบบี้นะเพื่อน โอเค โอเคมาละ ไม่คิดว่าเซิร์ฟเดียวกับเพื่อนหรือเปล่า น่าจะเซิร์ฟเดียวกัน อืม โอเคเรามีห้าร้อยบาทไปสุ่มตัวก่อนดีกว่า เพื่อนโอ้เพื่อนจอยมาแล้ว ก็สุ่มได้ต้องได้ตัวกากแน่ โอเคมาถึงแล้ว เอา basic uncommon rare ออกสกูสุ่ม อืมได้ได้ godly สีเทา godly สีเทาตัวที่สอง godly สีเทาตัวที่สาม อืม เคมของอ่อน โอเคเพื่อนมาแล้วโอเคเฮ้ย เมนิก ยอดไปเลย อืม